เด็กๆคะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้เล่มสีชมพูตามตัวอย่างของคุณครูมาเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบใบงานหน้ายี่สิบขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะว่าในรูปภาพเป็นภาพอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเป็นภาพอุปกรณ์ของเครื่องใช้ในห้องเรียนนะคะเด็กๆนะคะให้เด็กๆนะคะ ดูภาพสิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียนแต่ละภาพแล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพที่นำมาเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพในตารางที่กำหนดให้เด็กๆคะเส้นเฉียงขีดยังไงคะเด็กๆเดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ อ่าเส้นเฉียงขีดแบบนี้นะคะเด็กๆคะทีนี้เด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะคุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะตัวอย่างนะคะในช่องตารางมีทั้งหมดอยู่สามแถวด้วยกันเด็กๆมาดูแถวที่หนึ่งเลยนะคะแถวที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะเป็นหนังสือเด็กๆเห็นไหมคะว่าแถวที่หนึ่งในช่องจะมี หนังสือนะคะ ครบทั้งสามช่อง ทีนี้เด็กๆมาดูช่องที่สองนะคะ ก็มีหนังสือครบทั้งสามช่องเช่นกันทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สามเลยแถวที่สามมีหนังสือแค่สองช่องหายไปหนึ่งช่องนะคะเด็กค่ะทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวาของคุณครูเลยนะคะว่าอ่าตรงนี้นะคะมีหนังสือกับดินสออ่าทีนี้คุณครูจะถามเด็กๆว่าอันไหนคะ ที่หายไปเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นหนังสือเมื่อเด็กๆทราบแล้วว่าเป็นหนังสือเด็กๆก็ใช้เส้นเฉียงขีดทับเลยนะคะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆดูตัวอย่างของคุณครูแล้วทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะเด็กคะเดี๋ยวมาข้อหนึ่งเลยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าข้อหนึ่งนะคะ แถวบนนะคะในช่องตารางมีทั้งหมดสาม สามช่องนะคะเด็กๆมาดูแถวที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เป็นเก้าอี้เด็กเห็นไหมคะว่าช่องตารางแถวแรกมีเก้าอี้ครบทั้งสามช่อง ทีนี้มาดูแถวที่สองแถวที่สองก็เป็นเก้าอี้ครบทั้งสามช่องเหมือนกันทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สามของตารางมีเก้าอี้กี่ช่องคะมีสองช่องหายไปหนึ่งช่องทีนี้เด็กๆมาดูข้างล่างเลยนะคะว่าข้างล่างในช่องสี่เหลี่ยมมีอะไรคะ มีเก้าอี้กับโต๊ะนะคะแต่ภาพตารางทั้งหมดนี้เป็นภาพเก้าอี้แล้วภาพอะไรที่หายไปคะเด็กๆถ้าเด็กๆทราบแล้วเด็กๆก็ใช้ ดินสอหรือสีขีดทับภาพเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สองกันนะคะเด็กๆในตารางก็มีอยู่สามแถวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆมาดูแถวแรกเลยแถวแรกก็มี อะไรคะเด็กๆมีดินสออยู่ทั้งสามช่องทีนี้แถวที่สองล่ะคะมีดินสอช่องแรกมีดินสอแต่ช่องที่สองหายไปช่องที่สามมีดินสอทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สามเลยนะคะในช่องตารางมีทั้งหมด ทั้งสามช่องเลยเด็กๆเห็นไหมคะว่าในช่องที่ในแถวที่สองนะคะ อ่าในช่องตารางตรงกลางอะไรหายไปคะเด็กๆอ่าเด็กๆมาดูข้างล่างเลยเป็นรูปอะไรคะเด็กๆเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูป กระดาษนะคะเด็กๆคะแล้วอีกช่องสี่เหลี่ยมหนึ่งเป็นรูปดินสอคำตอบคืออะไรคะเด็กๆถ้าเด็กๆทราบแล้วเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับเลยนะคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะทีนี้เด็กๆคะมาดูข้อที่สามกันต่อนะคะอ่าเรามาทำพร้อมกันนะคะข้อที่สามก็มีช่องตารางนะคะมีอยู่สามแถวเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูแถวที่หนึ่งเลยแถวที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะเด็กๆเป็นรูปยางลบใช่ไหมคะแถวที่หนึ่งตารางมีสามช่องก็มียางลบครบทั้งสามช่องเด็กๆเห็นไหมคะทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สองแถวที่สองมียางลบอยู่กี่ช่องคะมีอยู่สองช่องหายไปหนึ่งช่องทีนี้มาดูแถวที่สามแถวที่สามมีกันทั้งหมดกี่ช่องคะ สามช่องอ่าทีนี้เด็กมาดูภาพข้างล่างนะคะในช่องสี่เหลี่ยมคือ ยางลบอีกช่องหนึ่งคือไม้บรรทัดเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าอันไหนที่หายไปคะเด็กๆอันไหนที่หายไปเด็กๆก็ เอามาเติมในช่องว่างเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ก็มีตารางอยู่สามแถวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูแถวที่หนึ่งนะคะในช่องตารางเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปโต๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าแถวที่หนึ่งตารางทั้งสามช่องจะมีโต๊ะครบใช่ไหมคะแถวที่สองก็มีตารางทั้งสามช่องทีนี้แถวที่สามช่องแรกอ่าเด็กๆคะเห็นไหมคะว่า มีช่องตารางที่หายไปหนึ่งช่องแล้วก็สองช่องข้างหลังก็จะมีเหมือนเดิมเด็กๆมาดูข้างล่างเลยนะคะว่าที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเป็นรูปอะไรคะ รูปโต๊ะและภาพที่สองเป็นรูปภาพอะไรคะกระดานดำแล้วอะไรที่หายไปคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเมื่อเด็กๆทราบแล้วเด็กๆก็ใช้ สีหรือดินสอขีดเส้นเฉียงทับภาพเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆหยิบใบงานหน้าที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะว่าในใบงานเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นภาพคุณครูนะคะ ภาพคุณครูใหญ่ แล้วก็คุณครูของฉัน แล้วก็เด็กผู้ชายใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้ให้เด็กๆดูภาพแต่ละภาพแล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพตัวเลือกที่นำมาเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพในตารางที่กำหนดไว้เด็กๆคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างเลยนะคะคุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กดู เด็กๆเห็นไหมคะว่าตารางก็มีอยู่สามแถวอีกแล้วนะคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่หนึ่งเลยนะคะ แถวที่หนึ่งในช่องตารางแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปวงกลม รูปที่สองเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมรูปที่สามเป็นรูปอะไรคะ รูปวงกลม ทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สองนะคะ ในช่องแรกนะคะก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ในช่องที่สองก็เป็นรูปวงกลม แถวที่สามก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ทีนี้มาเด็กๆมาดูแถวที่สามเลยนะคะ รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ วงกลม แล้วก็ช่องที่สองก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่เอ๊ะรูปที่ช่องที่สามหายไป คือรูปอะไรคะเด็กๆอ่ารูปอะไรคะ อ่าเด็กๆเห็นแถวข้างบนไหมคะ แถวข้างบนก็มีรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็รูปวงกลมนะคะ เด็กเห็นไหมคะว่ามันสัมพันธ์กันตรงไหน รูปที่หายไปคือรูปอะไรคะ รูปวงกลมนะคะ เด็กคะ เมื่อเด็กๆทราบแล้วก็ขีดเส้นเฉียงทับรูปวงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กคะ เมื่อเด็กๆดูตัวอย่างของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาทำแบบฝึกหัดพร้อมคุณครูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ก็มีตารางอยู่ทั้งหมดสามแถวเหมือนเดิมนะคะเด็กคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ ในช่องสี่เหลี่ยม ตารางแถวแรกคะ เป็นภาพคุณครูของฉัน และภาพตรงกลางภาพที่สองช่องที่สองก็คือครูใหญ่ ช่องที่สามก็เป็นคุณครูของฉัน ทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สองนะคะ เป็นภาพคุณครูใหญ่ แล้วก็ช่องที่สองก็เป็นคุณครูของฉัน แล้วช่องที่สามก็เป็นครูใหญ่ ทีนี้มาดูแถวที่สามของตารางเลยนะคะ รูปแรกก็เป็น คุณครูของฉัน แล้วก็ภาพที่สองก็เป็นครูใหญ่ แล้วเด็กมาดูช่องที่สาม คุณครูอะไรคนไหนหายไปคะเด็กๆ หายไปไหนเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวาของคุณครูเลยนะคะ รูปแรกเป็นรูปครูใหญ่ แล้ว รูปที่สองก็เป็นคุณครูของฉัน แล้วรูปที่สามก็เป็นคุณครูผู้ชาย เด็กคะ รูปไหนที่หายไปคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทราบแล้วเด็กๆก็ เอามาขีดเส้นเฉียงทับรูปภาพคุณครูเลยนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองก็มีตารางอยู่สามแถวเหมือนเดิมนะคะ ในแถวแรกของช่องที่หนึ่งเป็นภาพเด็กผู้ชาย และภาพตรงกลางก็เป็นภาพคุณครูของฉัน ช่องที่สามก็เป็น เด็กผู้ชาย ทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สองกันเลยนะคะ อ่าเป็นคุณครูของฉันในช่องแรกนะคะช่องที่สองก็เป็นเด็กผู้ชายช่องที่สามก็เป็นคุณครูของฉันทีนี้เด็กๆมาดูแถวที่สามเลยนะคะว่าช่องแรกก็เป็นเด็กผู้ชายช่องที่สองก็เป็นเด็กผู้หญิงแต่มาช่องที่สามก็ยังไม่มีนะคะก็ยังว่างเปล่าเป็นรูปภาพของใครคะเด็กๆทีนี้เด็กๆก็มาดูด้านขวาของคุณครูเลยนะคะก็มีให้เลือกมีเด็กผู้หญิงนะคะแล้วก็มีคุณครูของฉันแล้วก็มีเด็กผู้ชายอ่าเด็กๆต้องเอาภาพไหนมาเติมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเมื่อเด็กๆทราบแล้วเด็กๆก็ใช้ ขีดเส้นเฉียงทับภาพที่หายไปเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ